ไม่ได้ทำคลิปร้อง ไม่ได้ทำคลิป ไม่ได้ทำคลิปร้องเพลงนานนะคะทุกคนดังนั้นเราเอาเพลงฮีลใจเนาะ ไม่มีใครขอมาแต่อยากร้อง เพลงที่ขอมาส่วนใหญ่เนาะเป็นเพลงภาษาอังกฤษอีหลีไม่เคยฟังเลย เพลงฮีลใจนะทุกคน ถ้าใครอยากฟังเพลงแบบต้นฉบับก็ไปหาเอาใน YouTube นะคะ เพลงนี้เคยฟังมาบ่อยแล้ว เริ่มร้องเลยกันนะคะ แค่ฉันเห็นหน้าก็รู้เธอไม่สดใสเหมือนเคย ไม่ใช่เธอที่ฉันรู้จักเลย มีเรื่องแย่ๆใช่ไหม หรือใครมาทำไม่ดี มีอะไรลองเล่าให้ฟังที เป็นไงวันนี้ เธอเหนื่อยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะเธอ ให้เพลงเพลงนี้มันฮีลใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่ ใครจะมองยังไงปล่อยเขาไม่ต้องสนใจ มีแค่เราเท่านั้นในตอนนี้ จะเรื่องแย่ๆแค่ไหน เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป รู้ไว้เธอเก่งมากแล้วคนดี เป็นไงวันนี้ เธอเหนื่อยใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรนะเธอ ให้เพลงเพลงนี้มันฮีลใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่ ให้เพลงเพลงนี้มันฮีลใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉัน ส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังมีฉันอยู่ ให้เพลงเพลงนี้มาฮีลใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร ให้กอดของฉันส่งผ่านเพลงนี้ไป แม้ไม่มีใครเธอก็ยังจะเธอก็ยังมีอยู่ เธอก็ยังมีฉันอยู่ข้างเธอ ไอตรงฮูฮูเราไม่ลองได้ไหม อ่ะแถมแถมก็ได้ฮูฮู ฮูฮูฮู จบ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะแต่ก็พอฟังฟังได้เนาะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ